โอเคทีนี้เรามาดู Power Supply นะครับตอนนี้ Power Supply มีอยู่ 11 ตัว นะครับ ถ้าดูสติกเกอร์ตามวัตต์นะครับ ก็คือจากประมาณ 45 นะครับจนถึงประมาณ 650 นะครับ ใกล้เคียงกันนะครับแต่ส่วนใหญ่อยู่ที่เราประมาณ 500 หรือว่า 55 นะครับ ทีนี้เรามาดูว่าถ้าดูจากลักษณะภายนอก ช่วยคัดแยกหน่อยสิว่า power ประเภทอะไรอ่ะ น่าจะมีคุณภาพ ลองคัดดูไหมครับ ประเภทไหนแล้วจะมีคุณภาพอ่ะ ถ้าดูจากลักษณะภายนอก โอ้ตัวนี้มีคุณภาพเลยเหรอ โอ้ตัวนี้ อ่าฮะ โอ้ตัวนี้ อ๋อตัวนี้ อ๋อเพราะอะไรคัดอย่างเนี้ย เรามารวมกัน เพราะอะไรคัดอย่างเนี้ย
เพราะว่าโดยปกติแล้ว power ที่ สีลักษณะคือเป็นสี SEC คือสีที่ไม่ได้พ่นสีมานะครับอาจารย์
อ๋อไม่ได้พ่นสีมาคือราคาถูก
ส่วนใหญ่พวกนี้จะเป็น power ติดเคสราคาจะถูก
อ๋อราคาถูกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อที่มีการพ่นสีคือราคามันจะแพงใช่ไหม
ใช่ครับกรรมวิธี
คุณภาพจะดีใช่ไหมครับ
โดยปกติคนส่วนใหญ่จะเข้าใจแบบนั้น
เข้าใจแบบนั้นอ๋อพัดลม12 เซนด้วยก็มีผลใช่ป่ะ
ใช่ครับ
อ๋อ power ขายแยกนะครับมีพ่นสีทำสารพัดสวยนะครับ มาจะขายราคาแพงนะครับ แต่ว่าถ้าติดเคสมาส่วนใหญ่แบบธรรมดาธรรมดานะครับ สีแบบเนี้ย สีเหล็กแล้วก็ ร้อยทั้งร้อยส่วนใหญ่คือเป็นพัดลม8เซนติเมตรนะครับอันนี้คือเราดูรูปลักษณะภายนอกจะเป็นอย่างนี้ นะครับจะแยกประมาณนี้ ทีนี้ หลังจากเราแยกอย่างนี้แล้ว เราใช้อีกวิธีหนึ่งก็คือว่าเราไม่ดูรูปลักษณ์ภายนอกนะครับ เราไม่ดูรูปลักษณ์ภายนอก เรามาแกะฝา นะครับ ไม่มองเรื่องสีนะครับ เรามาแกะฝาเพื่อเทียบชิ้นส่วนภายในและออปชั่นภายในนะครับแล้วก็มาเรียงใหม่ก็คือว่า ดูว่าได้ผลเท่ากันหรือเปล่านะหลังจากเราเปิดฝาดูภายในแล้วเรามาดูว่า ผลอย่างที่เราคิดไหม ที่เป็นสีสีอ่ะมันจะดีหมดนะครับแล้วที่เป็น Power Supply ที่เป็นสี เนื้อเหล็กนะครับ มันจะไม่ดีนะครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งเรามาเรียงใหม่ดูนะครับ